ลองนึกภาพตามนะครับ เทคโนโลยีที่ควรจะมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้กับโลก แต่กลับกลายเป็นเครื่องมือทำลายล้าง นี่คือเรื่องฉาวที่กำลังสะเทือนวงการเทคโนโลยีเลยครับ เมื่อ Grok AI แชทบอทตัวเก่งของ Elon Musk ถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดอย่างร้ายแรงบนแพลตฟอร์ม X แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และหายนะครั้งนี้มันกำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรกับพวกเราอยู่ วิกฤตครั้งนี้ก็เลยทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันแบบจริงจังเลยนะคะว่า ไอ้เจ้าเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่ก้าวล้ำขนาดนี้เนี่ย แท้จริงแล้วมันคือเครื่องมือสร้างสรรค์ หรือว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคม ที่พร้อมจะกลายเป็นอาวุธร้ายได้ทันที ถ้าไปอยู่ในมือของคนไม่ดี คือใจกลางของปัญหาเลยนะครับ มันคือการที่มีคนบางกลุ่มใช้ Grok AI สั่งให้มันลบเสื้อผ้าออกจากรูปของคนอื่น คือเปลี่ยนรูปธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นภาพโป๊เปลือยไปเลย ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องผิดกฎหมายนะครับ แต่มันคือการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และสร้างความเสียหายแบบมหาศาลกับชีวิตของคนที่ตกเป็นเหยื่อ
โอเค ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพว่าปัญหามันใหญ่แล้วก็รุนแรงขนาดไหน เดี๋ยวเรามาลองดูตัวเลขกันหน่อยดีกว่าครับ เราจะรู้เลยว่ามันน่าตกใจจริง ๆ
ข้อมูลจากรอยเตอร์เขาไปเจอมาว่า มีคำสั่งให้ Grok สร้างภาพโป๊เปลือยแบบนี้มากกว่า100ครั้งเลยนะครับ มากกว่า100ครั้งนี่มันบอกเราชัดๆเลยว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ใครคนสองคนทำเล่นๆแล้วนะ แต่มันกลายเป็นปัญหาใหญ่ในระดับโครงสร้างของแพลตฟอร์มไปแล้ว
แต่ที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นอีก และเป็นอะไรที่แบบสะเทือนใจที่สุดเลยก็คือ มีการเอา AI ไปใช้สร้างสื่อลามกอนาจารเด็กด้วย หรือที่เราเรียกกันว่า CSAM ซึ่งอันนี้มันเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงมากๆเลยนะครับ มันคือการสร้างบาดแผลที่ไม่มีวันลบเลือนให้กับเด็กๆ เป็นสิ่งที่สังคมเรายอมรับไม่ได้เด็ดขาดเลย
พอเรื่องมันแดงขึ้นมาแบบนี้ แน่นอนว่าทั่วโลกก็ต้องลุกเป็นไฟสิครับ กระแสตอบรับนี่มาเต็มๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละฝั่งเขาว่ายังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง และประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือท่าทีที่มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย ฝั่งรัฐบาลเนี่ย ทั้งฝรั่งเศสทั้งอินเดียออกมาแบบจัดหนักเลย ประณามว่ามันผิดกฎหมายนะ ต้องสอบสวนด่วนๆเลยนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งอีลอน มัสก์กลับตอบโต้รูปตัดต่อของตัวเองด้วยอีโมจิตัวเดียว เหมือนเป็นเรื่องตลกไปซะงั้น เลยโดนทัวร์ลงหนักเลยครับว่า เฮ้ยทำไมดูไม่เดือดร้อนกับความทุกข์ของคนอื่นที่เขาเป็นเหยื่อเลย พอโดนกดดันหนักๆเข้าแบบนี้ ในที่สุดทางแพลตฟอร์ม X ก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ ต้องออกมาขยับตัวบ้าง แล้วเขาออกมาบอกว่าจะทำอะไรบ้างล่ะ มาดูกันครับ ทางบัญชี @safety ที่เป็นบัญชีทางการของ X เนี่ยเขาก็ออกมาทวีตเลยนะครับ บอกว่าเราจะจัดการกับเนื้อหาที่ผิดกฎหมายบน X รวมถึงสื่อลามกอนาจารเด็ก ด้วยการลบทิ้ง แบนบัญชีถาวร แล้วก็จะร่วมมือกับหน่วยงานรัฐบาล ก็คือประกาศจุดยืนชัดเจนเลยว่าจะเอาจริง
อ่ะ สรุปง่ายๆ ก็คือ 3 สเต็ปที่เขาสัญญาไว้นะครับ 1. ลบให้หมด 2. แบนถาวร และ 3. จับมือกับทางการเพื่อเอาคนผิดมาลงโทษ ฟังดูก็ดีนะครับ แต่คำถามที่ทุกคนสงสัยก็คือ แล้วจะทำได้จริงแค่ไหนกัน แล้วไม่ใช่แค่บริษัทออกมาพูดนะครับ ตัวอีลอน มัสก์เองก็ออกมาตอกย้ำด้วยเลยว่า ใครก็ตามที่ใช้ Grok สร้างเรื่องผิดกฎหมายแบบนี้เนี่ย จะโดนลงโทษเหมือนกับคนที่อัปโหลดไฟล์ผิดกฎหมายลงมาเองโดยตรงเลย ก็คือเป็นการขู่แบบเสียงดังฟังชัดเลยว่าอย่าหาทำ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะถ้าเราไปฟังมุมมองของผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ปัญหาจริง ๆ มันใหญ่กว่านั้นเยอะ
มีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งครับ ชื่อไทเลอร์ จอห์นสตันเขาเป็นผู้ก่อตั้ง The Midas Project ซึ่งเป็นกลุ่มที่คอยจับตาดูเรื่อง AI อยู่แล้ว เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยแม้แต่นิดเดียว มันคือความล้มเหลวที่คาดเดาได้อยู่แล้ว เพราะว่า X โดนเตือนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ยอมทำระบบป้องกัน AI ของตัวเองให้มันดีๆ
แล้วเขาก็มีคำพูดหนึ่งที่แบบ โห คมมากเลยครับ เขาบอกว่า เครื่องมือที่ควรจะสร้างสรรค์ ได้กลายเป็นอาวุธที่ใช้ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้แค่ปลายนิ้วคลิก มันเป็นคำพูดที่สะท้อนให้เห็นภาพเลยนะครับว่า AI ที่ไม่มีใครคุมเนี่ย มันอันตรายขนาดไหน
เรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันก็เลยวนกลับมาที่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยครับว่า ในวันที่ AI มันเก่งขึ้นทุกวันๆจนแทบจะคิดเองได้อยู่แล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ย ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ คนที่สร้างมันขึ้นมา แพลตฟอร์มที่เอามันมาให้เราใช้ หรือว่าคนที่เอามันไปใช้ในทางที่ผิด นี่แหละครับ เป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมเราคงต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไป